สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ กับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่พลังงานของอาทิตย์นี้ก็คือช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรที่อยากบอกให้เราได้รู้ในช่วงอาทิตย์นี้กันนะคะ โอเคค่ะ ใบแรกนะคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ ใบที่ 2 จะเป็น The Illusion นะคะ แล้วก็ใบที่ 3 จะเป็น The Create นะคะ หนึ่งมองว่าช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่ตัวเราอะค่ะ จะต้องมีการตัดสินใจ หรือว่าการที่เราอาจจะต้องมีการเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างที่เราอาจจะแบบ หลีกเลี่ยงมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันเป็นคล้ายๆกับการฟันฝ่าความกลัวความกังวลใจความสงสัยที่มันอยู่ภายในของตัวเราอะค่ะ เราอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารเพื่อต้องการความชัดเจนการเคลียร์เรื่องราวบางอย่าง เพื่อที่มันจะทำให้เราสามารถตัดสินใจในการจัดการปัญหาที่มันอาจจะแบบคาราคาซังให้มันจบลงอะค่ะ เพื่อที่มันจะได้แบบเป็นการเริ่มต้น chapter ใหม่ หรือว่าเราจะได้สามารถเริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆ แล้วมันก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้เราโดยที่เหมือนพอเราเคลียร์พลังงานเก่าๆทิ้งเงี้ยค่ะ เราก็จะคว้าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้โดยที่ไม่ต้องมาพะว้าพะวงกับเรื่องราวเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำแล้วก็ให้เราระมัดระวังไว้ก็มันก็คือ บางอย่างอะค่ะที่ เรากำลังหลีกหนีอะหรือว่าวิ่งหนีมันมาตลอดอะ มันอาจจะทำให้เราเจ็บปวดที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอะแต่ว่าการที่เราเอาแต่หนีไปหนีมันไม่ได้ช่วยอะไรอะค่ะ มันเหมือนมันเป็นการยื้อเวลาเท่านั้น บางครั้งเราก็คิดเยอะเกินไปอะค่ะในการใช้ชีวิตอะไพ่ก็บอกว่ามันไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้ออกมาดูดีสมบูรณ์แบบตลอดเวลา ลองทำอะไรที่มันให้ตัวเองได้ผ่อนคลายกับการใช้ชีวิตบ้างอะค่ะ อาจจะเป็นการฟังเพลงวาดรูป ทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรารีแลกซ์อะมันจะช่วยปลดปล่อยตัวเราอะให้มากขึ้นจากความเป๊ะจากกรอบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็กล้าที่จะก้าวออกมาจากข้อจำกัดหรือกรอบความคิดเดิมๆนะคะ แล้วมันจะทำให้เราอ่ะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ มีการเริ่มต้นใหม่ หรือสามารถมองเห็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ช่วงอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆเพื่อต้อนรับพลังงานใหม่ๆ ก็ขอให้เป็นช่วงอาทิตย์ที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามและการเข้ามาฟัง ขอให้มีความสุขและก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย